โอเคทุกคนวันนี้เรามาใช้ฮิกุรุมะเกณฑ์คนเดียวทุกคนผมมีเทคนิคลับนะวิธีการเกรียน นะเอ็งรอดูตัวพี่ สามเลย ว้า เรียบร้อยงงดีงงดีมาจากไหน เรียบร้อยตายดึกโล สับตัวดิ
แม่งบล็อกไอ้สัส
เอ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว
พอกันรอ
เอากูดูแต่สลับ
ครับ
ไม่เป็นไรมันไม่ตาย
เขาบอกว่ารอ เจอแล้วเหรอพี่
เนี่ยเซิร์ฟนี้มันคือมันไม่วุ่นวายนะเซิร์ฟนี้มันสงบสุขมากทุกคนดูแต่ละคนแม่งยืนนิ่งกันนะ
พี่โอ
ยืน hang out กันไหม
พี่โอเจอละ
กลางเลย
เนี่ยทุกคนคนที่ดูคลิปเนี่ยอย่าไปกดเลขด้านซ้ายสุดนะกดแค่กลางกับขวาพอนะไม่งั้นมันโดนแน่กดด้านซ้ายเนี่ย
กูตอบเองกูตอบเอง
แฮ่สวยสวยเดี๋ยวมือกามือกา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่ มาพร้อมยังพร้อมแล้วบอก
โอเคพร้อมแล้ว
เฮ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยไม่โดนเฉยเอ้ย มา
พร้อมแล้ว
เฮ้ยโดนบอลกาสเลยโดนโกโดนโกไงน้อง
มาไงวะ
บ้าบ้า
ไอ้ยังแม่งด่าฟาเธอร์ลิสซี่โคตรพ่อ
แทงแม่งตาย
เอาใครดีวะ ขอเช็คแค่หน่อย
โอ้โห
ไปหมดเลย
เหี้ยเกือบตาย ไม่โดน
ไปไหนนี่ What the dog
ว้า ใช้ไม่โดน ไม่โดน
อาการ
แม็กเต้นด้วย มาสะกูกดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้ว
Surprise, mother.
เรียบร้อยโดนละโดนกูเกลียนเนี่ย โลโลโล ทิมแม่งเลย
เลือนจัดเลือนจัด
โคตรเลือนเลยทุกคนเทคนิคลับเนี่ยเฮ้ยหิ่งห้อยตูม
เออไม่ใช่กู
สกิ
เฮ้ยรอคูดาวรอคูดาวรอคูดาวร้าน
ลสมองหมาจัดเลย
PANJO SHOP รับกดเกมพาสเรท 6.3 กดได้ไม่มีขั้นต่ำส่งไวได้ชัวร์มีเครดิตของดีแบบนี้จะพลาดได้ไงอ่ะน้องหากใครสนใจสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน PANJO SHOP กดลิงก์ใต้คำบรรยายของคลิปได้เลย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอา
เรียบร้อยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวตายไปเลยมึง เฮ้ยปรับเปลี่ยนร่างกาย
เออไม่ใช่กู
ตัดขา
อีกรอบนึงพี่
เหี้ยโดนสองรอบติดเนี่ยว่ามีหัวร้อนเดี๋ยวดูทรงเลยทุกคนถ้าทุกคนโดนในหัวร้อนไหมกูหัวร้อนแล้ว
ก็ได้
ไหน
report เรื่อง
report ไอ้แม่งโดนแล้วปล่อยมันโดนไปเราไปหาที่อยู่จ้ะ
ไปแล้วกูไม่เปิดตีแล้ว
เฮ้ยมันเปิดตีด้วย
รีตัวพี่รีตัวเลย
เว้ยงวมไข่เอ้ยไม่ถึง
กูรีตัวแล้ว
ไอ้
กดไปทำอะไรวะ
นี่เอ้ย ไปอะไรเนี่ย
เอาใครดี
เป็นหนึ่ง
เอาอันดับ2เนี่ย
เป็นหนึ่งแล้วนะ
เห็นเอาเห็นละ นับดิไม่นับ
เอาเว้ย ลืมนับไปอ่ะ โดนกันเองไม่ยืนมองกันยืนมอง
เหี้ย
อ่ะพร้อมละมาเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยไปกดก่อน อ้าว
อ้าว
ฮะ เกิดอะไรขึ้นไอ้น้องเกิดอะไรขึ้น
มันเยอะไป
เกิดอะไรขึ้นวะราเขตแแตกเองเฉยเลย
ทีม อ้าว
ไอ้อะไรอะไรเนี่ย
อะไรเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวก็ทำเสร็จมึง
เอาเลยพี่พร้อมไหม
มาพร้อม โอ้โดยังไม่โดน
เดินหาพ่อ
เฮ้ยยังไม่โดนไม่ได้
พี่ต้องหาคน
มาดิ
อยู่
มาสู้กูมาสู้กู
ต้องหาคนอยู่เฉยๆเว้ย
ดาบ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 อ้าว หายเลย
เกมมา ต้องหาคนอยู่เฉยๆเว้ย
นี่
นับเลย
อีกแล้วพี่ชายเหี้ยโดนอีกแล้ว
ไม่เข็ดไงไม่เข็ดไม่ อยู่กับพวกกูโดนเลย
โดนไปรอบสี่รอบไอ้เหี้ย
โลเอ้ยโลไม่มีคนพิมพ์โลด้วยแล้วไม่พิมพ์ด่าเลย
เหี้ยโดนตั้งหลายรอบ
ทีมด่าเป็นยาวเป็นว่าวเลย
ไม่พิมพ์ด่ารวยๆทุกคนดูเลย
ต้อง
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดข้างกูกลัวข้างกูโดนสี่รอบติดเอง
หนีขึ้นตึกหนีขึ้นตึกหนีขึ้น
อ๋อ
ตึก
หนีขึ้นตึกทุกคนหนีขึ้นตึกเร็ว
พี่มาพี่มา
มันจะตามมันจะตามมันจะตาม
เฮ้ยระวังโดนดึงด้วย
โดมันจะตาม
อย่าพูดนะ พูดนะ
จิบหายแล้วทุกคนตอนนี้พวกกูโดนไล่ล่าแล้ว
กูเผลอ shutdown คอมตัวเองที่หมายแล้วเดี๋ยว
อย่าพี่ชายทำไป
เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราดูนะเราดูนะ
ปล่อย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 
นี่ก็ช่วยกูช่วยกูช่วย
ช่วยช่วยช่วย
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลย คลิปตัวนี้คงเพียงมีเพียงเท่านี้แล้วคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันต่อได้นะทุกคน